ข้อ 16 นะครับ เป็นเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ สามเหลี่ยมคล้าย บอกว่าสามเหลี่ยมนี้ มีเส้นขนาน 2 เส้นก็คือ EB กับ FC นะครับ พอมีเส้นขนานก็ทำให้เกิด มุมภายในกับมุมภายนอกนะครับ เท่ากันมีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้ นะครับ จะเท่ากับมุมตรงนี้ ส่วนมุมตรงนี้ก็จะเท่ากับมุมตรงนี้นะครับ ส่วนมุมตรงนี้ เป็นมุมยอดที่ใช้ร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม2รูปคือรูปเล็กรูปนี้นะครับ DEB กับ รูปใหญ่ DFC เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันนะครับ เพราะว่ามีมุมเท่ากัน3คู่ นะครับ จะเขียนแยกออกมา จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่รูปเล็กนะครับ แล้วก็ รูปใหญ่ คร่าวๆนะครับ บอกด้านที่ ด้าน DE มานะครับ DE ยาว 4 DE คือตรงนี้คือรูปเล็กตรงนี้4ครับ DB ยาว 6 DB ก็ตรงนี้นะครับของรูปเล็กยาว6 EF ยาว 6 EF คือตรงนี้นะครับ 6 ตรงนี้4ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรวมกันก็10รูปใหญ่ก็10ครับ สามเหลี่ยมคล้ายแล้วก็เอามาเทียบอัตราส่วนนะครับ เราจะหา BC BC คือตรงนี้นะครับ ถ้าเราหาทั้งหมดได้นะครับ ตรงนี้6ใช่ไหมครับของรูปเล็กตรงนี้6ถ้าเราหาทั้งหมดได้แล้วก็ลบ6ออกไปก็จะได้ BC ออกมาโอเคเรามาหาความยาวทั้งหมดนี้นะครับ ก็เทียบ เราเทียบก็เทียบด้านต่อด้านนะครับอันนี้เป็น x x ก็ x เทียบกับ6 x ส่วน6เท่ากับ ก็รูปใหญ่นะครับ10ส่วน4 10ส่วน4การเทียบนี่จะเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะครับ ค่าออกมาได้เหมือนกัน ลองทำดูก็ได้นะครับ ย้ายข้าง6ไปคูณนะครับ ก็ได้10ส่วน4คูณ6ฉันได้ x เท่ากับ2 2ตัด2 2 2 3 2 1 2 5 5 3 15เพราะฉะนั้นได้ x ตรงนี้นะครับ ยาวๆนี้ทั้งหมด 15ฉันลบออกไป6นะครับ ก็เหลือ 9 ตรงนี้ 9 BC ตอบ 9 นะครับ คอควายครับ